อย่าไปทำข่าว
อ๋อครับตรงนี้อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับผมสุชาติครับกสมครับผมครับ
สวัสดีนะครับท่าน ท่านยังหล่อเหมือนเดิม
เอาไหม
นี่เหรอครับป้ายเหรอครับป้ายอะไรป้ายอะไร
ครับ ขอเชิญฝั่งนี้นะ
ครับผม
สวัสดีครับท่านครับ
ท่านนี้ครับนี่ท่านรองเลขาครับท่านนี้
อ๋อ
เป็นรองเลขาที่ดูแลงานนักการเมือง
ขออนุญาตกราบรบกวนนะท่านนะ มีคนเขาลือกันว่า มายื่นที่ท่านเลยอาจจะ แต่ผมก็จะเป็นต้องยื่นนะ
อ๋อครับครับ
ท่านครับ ผมขออนุญาตเลยครับนะ
ครับผม
กรณีการที่ พรรคเพื่อไทย ออกแถลงการเมื่อวันที่ 24 กันยายน 2564 กรณีที่ผม
ครับ
ไปร้องกกต.เพื่อให้พิจารณา เกี่ยวกับที่แอมมี่ พูดว่า มีพรรคเพื่อไทย สนับสนุนด้านการเงิน ทีนี้พรรคเพื่อไทยเขาก็แถลงการออกมา ซึ่งมีอยู่สองประเด็นที่ค่อนข้างจะผมเข้าใจว่าไปเป็นริดรอนสิทธิ์ของทางผมเองหรือผู้กระทำอื่นๆอย่างเช่นกรณีที่หนึ่ง เขาแถลงการว่า พรรคเพื่อไทยนะท่านนะ จึงขอให้สังคมอย่าไปให้ความสำคัญกับ นักร้องพวกนี้มากนัก นี่ประเด็นที่หนึ่งนะฮะ ประเด็นที่สองเพราะแม้แต่นายทะเบียนพรรคการเมือง พลังประชารัฐก็ยังปฏิเสธว่าคนคนนี้หมายถึงผมนะ ไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคการเมือง ซึ่งทั้งสองเรื่องนี้ มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการที่ผมร้องเขาเลย และมันเป็นการกระทำผิด รัฐธรรมนูญ มาตรา 4 นะครับ และเป็นการกระทำที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญ ประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยมาตรา 32 ที่เขาเอาเหตุผลทางด้านส่วนตัวของผมเนี่ย มาประชาสัมพันธ์มาแถลงให้กับประชาชนรู้ก็คล้ายๆกับว่าเหมือนการดิสเครดิตของผู้ร้อง ซึ่งผมก็แยกกลับเรียนตั้งหลายครั้งแล้วนะครับว่า ผมทำงานอย่างนี้มา ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2549 ท่านไปดูประวัติผมได้เลย ไม่ว่าผมร้องกรณี ตอนนั้นนปช.บุกบ้านพลเอกเปรม จนกระทั่งมาไม่ต่ำกว่า100 กว่าเรื่อง และที่ผ่านมาผมไม่เคยรับผลประโยชน์ของใครทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นการมาที่คณะกรรมการสิทธิ์ เพียงเพื่อให้ท่านพิจารณาเป็นไปตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญ ว่าการกระทำของคำแถลงการของพรรคเพื่อไทยนั้นน่ะ ละเมิดสิทธิ์ผมไหม เพราะมันจะเป็นตัวอย่างให้กับพี่น้องประชาชนหรือคนอื่นต่อไปข้างหน้าว่าถ้าคุณร้องอย่างนี้แล้วโดนพรรคการเมืองดิสเครดิตนี่
ครับครับ
มันไปด้อยค่าเขาหรือไม่และสำคัญที่สุดพรรคเพื่อไทย เป็นพรรคการเมืองที่ยืนยันมาตลอดว่าตัวเองอยู่ฝั่งประชาธิปไตย เพราะฉะนั้นการตรวจสอบพวกนี้ถือว่าเป็นธรรมดาจึงขออนุญาตนะครับ
ครับผม
อันนี้คือเป็นเอกสารตัวจริง
ครับขอบคุณครับ
ตัวนี้เป็นสำเนาของผม
อ๋อ
ผมมีสำเนาไหมครับ
ได้เลย ได้เดี๋ยวผมเอาไปลงรับแล้วก็ส่งสำเนาให้ท่านว่า
ท่านเลขา ได้ครับ
ครับครับ
ได้รับเรื่องไว้แล้ว
ได้ครับ ได้ครับท่านครับ
ครับ ก็ ต้องขอบคุณนะครับที่
ครับท่านครับ
นึกถึงกรรมการสิทธิ์นะครับเราก็มีบทบาทในการ ตรวจสอบนะครับเรื่องร้องเรียน
ครับ
ก็แทบในทุกมิตินะครับเกี่ยวกับการละเมิดสิทธิ์นะครับเพราะฉะนั้น
ใช่ ใช่ครับ
เรื่องนี้เนี่ยเราก็อันที่หนึ่งก็คือเราคงจะรับเรื่องร้องเรียนนะครับแล้วก็เข้าสู่กระบวนการในการที่จะตรวจสอบนะครับว่า
ครับท่านครับ ครับครับ
เรื่องที่ท่านร้องเรียนมานั้นเนี่ยมันมีการละเมิดสิทธิ์หรือไม่อย่างไรเราก็คงจะได้มีการกระบวนการตรวจสอบก็คงได้มีการ
ครับ ครับท่านครับ
สอบถามแสวงหาข้อมูลต่างๆจากทุกๆฝ่ายนะครับเพื่อที่จะให้ความเป็นธรรมกับทุกๆฝ่ายนะครับ
ครับใช่ครับ ครับ ผมติดตามการทำงานท่านอยู่
ครับครับผมครับเพราะฉะนั้นผม
อีกเรื่องหนึ่งขออนุญาตท่านแต่ขออนุญาตฝากก็คือว่า
ครับผม ครับ
จริงๆเรื่องปฐมเหตุนี้มาจากเอมมี่
ครับ
ที่ออกมาโพสต์เฟซบุ๊ก แต่กลายเป็นว่าพรรคเพื่อไทยนี่จะฟ้องผม แต่เอมมี่เขาไม่ฟ้อง
อ๋อ อ๋อครับ
ซึ่งเป็นปฐมเหตุผมก็เลยต้องกราบเรียนท่านด้วยว่าในกรณีประเด็นอย่างนี้
ครับครับ
กับผู้ที่ออกมาเรื่องเปิดเผยเพื่อให้ข้อมูลมันความจริงมันปรากฏแล้วโดนฟ้องกับคนที่เปิดเผยแล้วเขาไม่ฟ้องเนี่ย
ครับ ครับผม
มันถูกต้อง
ครับ
ประเด็นจะอยู่ตรงนี้
เราครับผมเราก็คงจะ แสวงหาข้อมูลในการตรวจสอบอย่างรอบด้านนะครับก่อนที่เราจะ
ครับท่านครับ ครับท่านครับ
ออกข้อวินิจฉัยไปนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับอันนี้ก็เราก็ต้องขอบคุณที่มายื่นเรื่องนะแล้วก็เราก็จะเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบครับผม
ครับผม ครับครับ กราบขอบพระคุณครับมีอะไรให้ผมเพิ่มเติมข้างหลังก็กราบเรียนเชิญนะท่านนะผมมีเบอร์อะไรบ้าง
ครับผม ครับท่านมีเบอร์ติดต่ออะไรหมดแล้วใช่ไหมครับได้ครับได้ครับได้ครับ
มีเรียบร้อยครับได้ครับท่าน